เผยสี่วันเกิด ดวงแข็งสุดๆ แคล้วคลาดตลอด มีเทพเทวดาคุ้มครอง ยิ่งทำบุญ ยิ่งหนุนดวง ใครที่คิดร้าย มักจะแพ้ภัยไปเอง ส่วนใครที่ได้คบหา จะเสริมดวงให้ชีวิตดีขึ้น สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และก่อนที่จะไปรับฟังนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ ความเชื่อเป็นสิ่งที่คนเรามี เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ บางคนอาจจะเชื่อในหลักการและเหตุผล เช่น การทำสิ่งใดๆ สิ่งนั้นก็จะกลับมาหาเรา บางคนก็เชื่อในสิ่งลี้ลับ ไม่ว่าจะเป็นการดูดวง ดูลายมือ ที่สะท้อนได้ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของคนคนนั้น ทั้งนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคล สำหรับสี่วันเกิดที่ดวงแข็งสุดๆ ก็ได้แก่วันอาทิตย์ วันอังคาร วันพฤหัสบดี และวันเสาร์ค่ะ เป็นคนที่เกิดวันแรง ดวงเลยแข็ง คนที่เกิดวันแรงก็คือ เป็นคนสู้อดทน ไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรค แม้มีเรื่องที่หนักหนาสาหัส ก็ทนได้ เป็นคนพูดตรงๆ ชัดเจน ดีมาดีกลับ แต่ถ้าร้ายมา อย่าคิดว่าจะอยู่เฉยๆ ทีนี้เรามาเริ่มทำความรู้จักกับคนที่เกิดทั้งสี่วันกันนะคะ เริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นคนดวงแข็ง เพราะปกติเป็นคนรักยศ รักเกียรติ ชอบใฝ่ฝันถึงยศศักดิ์ อำนาจ ความเป็นใหญ่ ชอบเป็นหัวหน้า เป็นผู้นำ หยิ่งในเกียรติศักดิ์ศรีของตัวเอง ชอบคบค้าบัณฑิต มีจิตใจมุมานะ ในกิจการงาน ด้วยแรงผลักดันของอารมณ์ เป็นคนพิถีพิถัน ในความเป็นอยู่ รักสวยรักงาม เป็นคนใจร้อนเหมือนลมพายุ เปลี่ยนแปลงง่าย เหมือนคลื่นทะเล มีความเฉียบขาด ปากว่ามือถึง แต่ลังเล ไม่แน่ใจ ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวในบางครั้ง มีปฏิภาณเฉียบแหลม ชอบความอิสระในการงาน และชอบศิลปะในการเขียน ชอบขับร้อง แต่เอาดีนักไม่ได้ มีความอาภัพในเรื่องของวงญาติ ชอบน้อยเนื้อต่ำใจ ในโชคชะตาของตน ที่เผชิญอยู่ เช่น เป็นกำพร้า หรือขาดคนอุปถัมภ์ ไม่มีผู้ช่วยเหลือ ต้องโลดแล่นตามลำพัง หรือคบคนอื่น ก็มักจะถูกเขาหักหลัง การปฏิบัติงาน มีความเข้มแข็ง ซื่อสัตย์ จะประพฤตินอกทาง เพราะแรงผลักดันจากผู้อื่น เป็นคนหูเบา เชื่อคนง่าย ชอบคำยกยอปอปั้น ถ้าเป็นผู้หญิง มักจะเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย เจ็บออดๆแอดๆ มักมีปัญหาเกี่ยวกับไข้อยู่เป็นประจำ ศัตรู เป็นคนรูปร่างสูงโปร่ง มีใบหน้ากระดูก เป็นคนมากด้วยจริต ส่วนความรัก จะเป็นคนอารมณ์ร้อน มีความปรารถนาแรงกล้า มักเปลี่ยนความรักได้ง่าย คือจะเป็นคนที่รักรักอยู่ บทจะเกลียด ก็เกลียดเลย เป็นคนเกลียดใคร เกลียดจริง รักใครรักจริง ดังนั้น รักแรกๆ จะค่อนข้างรุนแรง รักแบบสวีทหวานรุนแรง แต่พอผ่านไประยะหนึ่ง จะเฉยชา รูปร่างลักษณะของคู่ครอง จะเป็นคน ผิวค่อนข้างจะไปทางขาว ลักษณะท้วม ไม่อ้วนจนน่าเกลียด ผิวพรรณเหมือนตนเอง หรือจะแตกต่างบ้างเล็กน้อย ต่อไป วันอังคาร เป็นคนดวงแข็ง มีเทวดาคุ้มครอง ลางสังหรณ์แม่น เป็นบุคคลที่เสียสละความสุขของตนเอง เพื่อคนอื่น ชอบอาสา ทำกิจการใด มักทุ่มเทในการกระทำ มากกว่าทำในกรอบ ในระเบียบแบบแผน ห่วงธุรกิจของคนอื่น มากกว่าของตน คล้ายๆ เป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน มีความมุทะลุ ไม่กลัวความตาย โมโหง่าย ฉุนเฉียว หากอยู่ในวังวนของอบายมุข หรือการพนัน จะวิบัติได้ง่าย เพราะดวงชะตา ถ้าเล่นการพนันเสียหมด ชอบแสดงความเป็นใหญ่ ให้ผู้คนเกรงขาม บางครั้ง อาจจะดูภายนอก เหมือนคนหยิ่งผยอง หากได้รับคำเยินยอแล้ว อาจจะหลงลืมตัวได้เลย ต้องระมัดระวัง เพราะคนที่คิดร้ายนั้น มักจะป้อยอ คนที่เกิดในวันอังคาร ทำให้หลงไหล ยอมทำนู่น ทำนี่ ได้โดยที่ไม่คิดค่ะ คนเกิดวันอังคาร จัดเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาด เพียบพร้อมด้วยไหวพริบ แต่ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกอะไรได้นาน ทั้งความไม่พอใจ มักแสดงออกทางสีหน้าได้ตลอด เป็นคนใจคออาจหาญ ชาญชัยเกินตัว จึงประสบความผิดหวังเสมอ ส่วนทางด้านสังคม เป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญ ชอบห่วงใยในธุรกิจของผู้อื่น ถือความช่วยเหลือผู้อื่น เป็นความสุขของตัวเอง อารมณ์มักแสดงออกทางสายตา หากน้อยใจ มักมีน้ำตาคลอ ยามโกรธ มักถูกโมหะจริต เข้าครอบงำได้อย่างง่าย ยามดีใจ แสดงแววตาร่าเริง เป็นคนเจ็บไม่ค่อยจำ มีคนพูดยกยอปอปั้นนิดนึง ก็ลืมแล้ว เป็นคนซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ ชอบผจญภัย มากกว่าใช้ชีวิตแบบสงบ ชอบการเสี่ยงโชค แบบหวังน้ำบ่อหน้า มีโครงการยิ่งใหญ่ และจะสำเร็จ แต่กว่าจะสำเร็จ ก็จะต้องลำบาก ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างมากค่ะ วันพฤหัสบดี เป็นคนโมโหง่าย หายเร็ว ยามโกรธ มักจะระบายออกด้วยวาจา มีนิสัยมานะ กัดฟัน ทิฐิยามโกรธ ก็ผูกพยาบาท พอหายโกรธ ก็มีความสงสารเวทนา พอรู้สึกตัว ก็เสียใจ ในสิ่งที่ได้แสดงออกไป และพยายามจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก ชอบกระทำตามความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ใจบุญ รักมิตร และมีบริวารดีมาก ชอบช่วยเหลือผู้อื่น หรือผู้ที่มาปรับทุกข์ บางครั้งรู้ตัวว่าจะไม่สามารถช่วยเหลือได้ แต่ก็พยายามขวนขวายที่จะช่วยเขา แต่อาภัพ แม้จะสร้างความดีกับผู้อื่นสักเพียงใดก็ตาม ก็ไม่ได้รับความดีความชอบตอบกลับแต่อย่างใด บางคนนึกน้อยใจตนเอง ที่เรียกว่าดีกว่าคนอื่น แต่พอถึงเวลา คนอื่นกลับมองไม่เห็นคุณค่า คนอุปถัมภ์มักดีแต่ปาก ยากที่จะเชื่อได้ เป็นคนรักศิลปะ ความงาม ฝักใฝ่ในศิลปะวิทยาที่แปลก มีระเบียบแบบแผน ชอบการดีดสี เป็นคนที่มีปัญญา เข้มแข็งในหลักการ ดื้อดึงตามอุดมคติ ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ คุณธรรมเป็นหลัก โรคของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี จะมีปัญหา เกี่ยวกับกระเพาะอาหาร ลำไส้ อาหารเป็นพิษ เวลากินผิดจะป่วยได้ง่าย มีอาการเวียนศีรษะ เนื่องจากลมในกระเพาะ ทำให้หูอื้อ ตาลาย มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเรอ หรือว่าการผายลม ศัตรูเป็นคนรูปร่างโปร่ง ผิวสองสี ผมบาง ในตาสีเลือดแดง คนวันพฤหัสบดี เป็นคนเจ้าชู้ สนใจเพศตรงข้าม ชอบติชมความงาม มีเหตุผลในความรักที่เป็นแบบฉบับของตนเอง มักวิพากษ์วิจารณ์ ความรัก และจินตนาการในทัศนะต่างๆ ให้ความสนิทสนมกับเพศตรงข้ามได้ง่าย และชอบแสดงความรักด้วยสายตา ชอบคนที่รักอิสระแต่ไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง เมื่อถึงคราวจะสมรส ต่อไปวันเสาร์ นิสัยส่วนตัว จะชอบความเป็นใหญ่เหนือผู้อื่น หากได้รับยศ หรือมีการยกย่อง ก็ยิ่งแสดงอาการเห่อ เบ่งรัศมียิ่งขึ้น มักเป็นคนชอบหวาดระแวง ค่อนข้างคิดมาก ภัยมา มักจะสะดุ้ง เป็นคนที่หวาดระแวง เกี่ยวกับภัยต่างๆ อยู่บ่อยครั้ง คล้ายเป็นคนค่อนข้างวิตกกังวล เป็นคนมีฝีปากโผงผาง บางครั้งบ้าบิ่น แบบขวานผ่าซาก มีเหลี่ยมทันคน หากขาดการศึกษา และขาดธรรมะยึดเหนี่ยว จะเป็นคนสามหาว โกหกพกลม แก้ตัวอย่างสำคัญ เป็นคนไม่ยอมเอาเปรียบใคร และไม่ยอมเสียเปรียบใคร ส่วนมาก มักเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยง เมื่อถูกเยินยอ มีอุบาย กลมารยา ชอบแสดงการโอ้อวด ทำอะไรไม่ยั่งยืน และเป็นคนใจสปอร์ต กับเพื่อนฝูง ลูกน้อง เสียเงินไม่ว่า เสียหน้าไม่ยอม ใครมาคุยข่ม ต้องหาทางชนะ สำหรับโรคภัยไข้เจ็บ มักเกี่ยวข้องกับเรื่องกระดูก กระเพาะ ลำไส้ โรคลม จุก เสียด แน่น ต้องได้รับอันตรายจากการพลัดตก หรือของมีคม กระแสโลหิต หมุนเวียนไม่ค่อยดี ถ้าเป็นผู้หญิง มักมีประจำเดือนผิดปกติ ศัตรูเป็นคนรูปร่างอ้วนใหญ่ ผิวขาว ส่วนความรักมักชอบร่วมรักสมรสมากกว่าที่จะปล่อยให้เนิ่นนาน เป็นดวงชะตาที่อาจต้องอยู่ก่อนแต่ง มักจะตัดสินเลือกคู่ครองด้วยตัวเอง มีความหึงหวงมากเป็นพิเศษ ด้วยจากที่อดีตเคยผิดหวัง ชีวิตสมรสตอนต้นมักไม่ค่อยราบรื่น อาจจะต้องทะเลาะเบาะแว้ง หรือเหมือนมีเหตุเลิกลากัน แต่บั้นปลายจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่ต้องผ่านความอดทน แบบลิ้นกับฟัน มาตลอดชีวิต ขอบพระคุณที่มา เนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่ เป็นธรรมทาน ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ทางเราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าได้ร่วมสร้างบุญกันแล้ว และอย่าลืมเผยแผ่ เพื่อให้เพื่อนร่วมโลก เพื่อเป็นธรรมทานด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ทางเราขอบุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผลให้ท่านประสบ พบเจอแต่คนดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สวัสดีค่ะ